ครับก็ขอแสดงความยินดีกับบัณฑิตของคณะเทคโนโลยีและการจัดการอุตสาหกรรมทุกคนนะครับที่สำเร็จการศึกษาเข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรในปีนี้นะครับเนื่องจากสถานการณ์ต่างๆของปีนี้ที่ไม่สู้ดีนักนะครับนักศึกษาคนไหนที่สำเร็จการศึกษาเป็นบัณฑิตเข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรก็ถือว่ามีความสามารถนะครับมีศักยภาพ ฝ่าฟันอุปสรรคนะครับร่ำเรียนวิชาความรู้จบกลับมาขอให้ทุกๆคนเป็นความหวังของทั้งครอบครัวนะครับเป็นความหวังของทั้งประเทศชาติที่ก้าวสู่วันนี้นะครับอยากจะให้ทุกคนตั้งใจทำงานสู้ฟันฝ่าอุปสรรคอย่างน้อยสิ่งที่เราผ่านมาถือว่าเป็นอุปสรรคอย่างยิ่งใหญ่แต่สิ่งที่เรากำลังจะก้าวเดินไปต่อไปจะเป็นอุปสรรคจะเป็นปัญหาแต่อยากจะให้ทุกๆคนเนี่ยตั้งใจนะครับ มีสติคิดอย่างรอบคอบนะครับฝ่าฟันอุปสรรคนี้ไปด้วยกัน ขอให้ทุกคนมีความยินดีกับความสามารถศักยภาพของตัวเองขอให้ครอบครัวทุกคนมีความสุขในวันรับพระราชทานปริญญาบัตรณวันนี้นะครับหวังว่าทุกคนจะประกอบอาชีพโดยสุจริตใช้วิชาที่สั่งสมความรู้มาสร้างความเจริญก้าวหน้าให้กับตัวเองให้ครอบครัวและก็ให้ประเทศชาติต่อไปขอแสดงความยินดีกับทุกคนครับ